จะเดินไปถึงไหนเพคะหม่อมฉันเมื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ
มาทำบุญนะลูกจะบ่น
โอ๊ย ไม่อยากมานะหรอก
เลยครับ
ตายแล้ว เอาไปออกไปเอาไปออกไป
อะไรกันเนี่ย
ให้มันเข้ามานะ
โอ้ยโอ้ยหนัก
มึงเอาตั้งลงไป
เฮ้ยมา
ลงไป
พี่นางถอยออกมาอย่าไปยุ่งกับมันตัวอะไรก็ไม่รู้สกปรก
นี่พี่จะไปรังแกเขาทำไม
องค์หญิงเป็นยังไงบ้างพระเจ้าค่ะ
โอ้ยสงสารมาด้วยช่วยมาด้วย
ฉันไม่ได้เป็นอะไร
เฮ้ย
มาไปขอทานมาตั้งแต่เช้าแล้วยัง
องค์หญิงจะเข้าไปนะ
พี่นางสุวรรณาดา
มาไม่ได้กินข้าวเลย
ทำอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ ย
เฮ้ย
เอ้า เดี๋ยวก็ล้มไปหรอก
จะ
ดูมันสิเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้อย่าไปยุ่งกับมันเลยไปค่ะสกปรก
ช่วยมาด้วย
รัชนี คนเราเนี่ยมันเลือกเกิดกันไม่ได้ ยังไงเข้าคนเหมือนเราถ้าน้องไม่อยากคุยพี่จะคุยกับเขาเอง
โอ้ ย
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องกูคุยเยอะแล้ว
คนดีจริง
มีมีเหมือนกันเลยไง
หน้าเหมือนม้าแต่ร่างกายเป็นคน
โอ้ยมาอยู่
หน้าพับจริงๆเลยม้าเอ้ย
ปวดท้องแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
เอาละ
กินแต่สปาเกตตี้
กินแต่สปาเกตตี้ เฮ้อเฮ้อ
กิน
กินดีกว่ากูอีก
กินน้ำข้าวไหม
กูกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ย
มาเราเล่นเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยหิวข้าวเลยปวดหัวปวดท้องไปหมดแล้ว
มา มึงมองหน้ากูมึงมองหน้ากูสุริยะราชันเขาไว้
สมออย
เหมือนพระเอกเลย
แหม ชื่อเนี่ยพระเอกเลยนะ
ถ้าอยากตายอ่ะ จะบอกอะไรไว้ให้นะสายตามึงน่ะมันคบไม่ได้มองแต่ผู้หญิงกูจะบอกอะไรไว้ให้นะผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยเมียกู เมียกูหมด
จริงเหรอ
เออ
โอ้
พี่มาจ๋า
พูดอะไรหัวจะหลุดแล้วเถอะ
ขอโทษทีนะจ๊ะ
หลุดได้ไง
ทำไม ทำไมไฟต่ำจังเลยอะพี่
นี่ไอ้มา
มาเราเล่น
กูสุริยะราชันนะ
น่าสงสารจังเลยพี่มาบอกว่าหิวข้าวแล้วทำไมไม่ไปขอที่โรงทานล่ะจ๊ะพี่มา
มาไปมาแล้วพี่ค่ะแต่ว่ามีแต่คนรังเกียจมา ว่ามาปลักมาสกปรกอย่างนี้มาเลยไม่ได้กินข้าวเลยพี่ค่ะ
น่าสงสารจังเลย
โอ้ย
พี่มาน่ะมาช้าจัง
ไอ้ไอ้ม้า
โอ๊ย
ม้ามึงมันอ้อนเกินไปแล้วไอ้ม้า
แม่จริงๆเลย
โอ้มึงหลับ
หลับไปแล้ว
นิ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อดดีวันเล่
อะไร
ลุกขึ้นมา
มา
เดี๋ยวถีบเอง
เงินทองที่หญิงเตรียมมามันมันก็หมดไปแล้วนะสิเออเดี๋ยวพี่มารอแป๊บนึงนะจ๊ะ
มายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยค่ะ
น้องหญิงพี่ขอยืม
วางตัวให้ดีด้วยค่ะ
ช่วยมาด้วยนะ
เงินหน่อยได้หรือเปล่า
นี่อย่านะ
นะนะนะ
ของของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นและยิ่งรูปร่างแบบเนี้ยให้ไม่ลงจริงๆ มีค้อน
ครับ
มีคนมาให้อาหาร
เอาข้าวให้ให้อาหาร
ขอบคุณครับ
คุยดีหน่อยเป็นคน
นะ
ม้าเป็นคน
สุริยราชันละขอยืมหน่อย
อย่ามายุ่งของฉันนะ
โอ้เมื่อกี้ยังห่วงกันอยู่เลยยืมหน่อยไม่ได้หรือไง
ไม่ได้หรอกผมฉันไม่ยอมให้ใครเพราะมันฉันคือจลัดแสง
อะไรจะหลัดแสง
พูดอะไรเนี่ย
อะไร
พี่ม้าจ๋า
เรื่องที่เล่นไป
หญิงเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้พี่ม้าแล้ว นอกจากธรรมรงค์ก็ตกลงวงนี้
ร้านไหนเนี่ยแป้งเหนียวเหนียว
มาขอ ขอกินบ้างเด็ก
แย่งม้าของม้าม้า
ธรรมรงค์วงนี้น่ะที่หญิงเนี่ยพอใช้พี่ม้าได้
อะไร
มีค่าสำหรับพี่ม้า
ไม่เป็นธรรมรงค์เลยเหรอเนี่ยข้าว
อุ้ยไม่ทำมาลงด้วย
โอ้โหธรรมรงค์ก็ตะโกน
ชักไม่พอใจแล้ว
เห็น นางนั่งจ้อง อยากลองใจ
ธรรมรงค์เลยเหรอ
อาจจะมีค่า
รังเกียจหรือไม่ หน้ามา เราจนจริงๆโปรดจงศรัทธา
หญิงไม่รังเกียจหรอกจ้ะ น่าสงสารจะตาย
อย่าถือสา ไล่ส่ง แดดร้อนแท้ๆแต่กล้าวอดทน รอจนถึงคน สุดท้าย
ดูสิมาช้าเกินไป
เราไม่มีกิน เดินทางมาไกล
กูเห็นแล้ว
โปรดจงเห็นใจ
แอบ
โจดจง
หญิง นั่งพินิจคิดรูปหน้า
มาเนี่ย
โช ที่มา มุ่งมัน
ใส่
ตั้งใจ ในท้องมาขอทาน
เดินเข้ามา
เรานึกสงสา
โอ้
รจะส่ง
สงสารมา
เงินทอง
ไส้ออกแล้ว
เตรียม
ไส้ออกแล้วไม่อยาก เนี่ย
เงินทองเตรียมมามากมาย
คนนู้นไม่ให้อะไรเลยเหรอ
ตอนนี้แจกจ่าย
น่าเกลียด
จนหมด
ไม่สวยไม่ใจไม่ดี
ทั้ง เพลิน อย่าท้อไม่ต้องรันทด เราขอตัดบท บอกปอง
ใจทองนะ
ไม่มีสักสิ่ง แม้สิ่ง สัก ที่ มา โปรดรักธรรมรงค์
ให้เดี๋ยวรีบไปนะพี่ค่ะ
ออกไปเลย มือช่วยเดียว
ช่วยไม่ได้นะดารา ถ้าลอนหาที่เอง ทีมใครก็ทีมมัน
เอาไหมแหวนเนี่ยเอา
เอาไปแช่น้ำข้าวมา
พี่กลับก่อนนะจ๊ะ
เราได้แล้วก็ไปไหน
ไปได้บ้างไงไม่อยากเข้าหญิง ใจดีดีสวยก็สวยแล้วยังใจดีอีกบ๊ายบายไกรทอง
เฮ้ย
อะ
กูรุ่งอรุณ
ไปเถอะ โชคดีนะได้เจอกัน เห็นไหม เป็นอย่างที่คิดไปเลย ผู้หญิงทั้งสองคนที่มีความสวยเท่ากันแต่ที่ต่างกันเนี่ยนั่นก็คือจิตใจ อีกคนนึงเนี่ยดูแล้วไม่ธรรมดาเลย เสียดายเสียดายไม่รู้ชื่อ ส่วนองค์หญิงสุวรรณดาราน่ะ สวยทั้งหน้าแล้วก็จิตใจ ตอนนี้นะหัวใจของข้าเพียงแก้วหลงรักสุวรรณดาราแล้ว เอาแต่สุวรรณดาราสักวันหนึ่งข้าเพียงแก้วจะต้องนำขันหมากเงินขันหมากทองไปสู่ขอเจ้ามาแต่งงานกับเราอย่างแน่นอน แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราไว้เจอกันอีกนะดารา บ๊ายบาย
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง